JK วันนี้อยู่กับใคร
กับ อยู่กับ MyzenZ ครับอี
อยู่กับ MyzenZ นะอีไป
นี่
ไปเริ่มเลยนะเริ่มเลย เริ่มเพื่อน กูต้องให้มึงชนะใช่ไหม เอาตีเลยเพื่อนสู้ไม่ได้ว่ะ สู้ไม่ได้ โอ้แย่จัง แต่เราสู้ไม่ได้ตีธนูก่อน เอามาเอากินก่อน
เฮ้ย
มันมีแอปเปิลทองอ่ะมึงเห็นปะมึงกดไปที่ตัว E อ่ะแล้วเห็นแอปเปิลทองวะไอแอปเปิลทองเรืองแสงอ่ะเอามาแดกเลย
กูก็แดกอยู่แล้ว
เข้าใจปะ แดกอยู่แล้ว โอ้ย combo แรงเกินไปละ เอาให้มึงมาม่าต่อละ
โอ้ยแทบจะไม่ให้กูแดกเลยใช่ไหมเนี่ยปากกูก็จะแตกกันแล้วนะ
ไม่กล่องใช่ไหม
เฮ้ยเหี้ยเอ้า
แต่แบบนี้ easy อ่ะ โชว์กดไปที่ขวานขวานนะขวานกดที่ขวานเลย ดูเอลก็ไม่เป็นเนี่ย
ไป
วัดใจใครชนะเก่งใครแพ้แม่งกาก
โอ้ยเรียกทิ้งขวานทิ้งขวานสัตว์ ทิ้งขวานหาห้องดิ
แป๊บนึงขอให้กูหายแรกแป๊บนึง โอเคหายแล้ว แค่นี้มึงก็ตีไม่โดน
ไปไหนวะเฮีย อ๋อ
ได้เลยว่าตีไม่โดน
กูใช้ยา
มีสเต็ปแล้วเนี่ย พยายามหมดก็ไม่มีแล้วนะ
ทางแม่ง
ต้องให้มึงแดกเลย คือกูอยากรู้ว่ากูต้องให้มึงแดกไหมเนี่ยคือแบบ
กูน่าจะแตกอยู่แล้วแต่
ให้มึงนี่แล้วกัน ไม่น้อยใจ เล่นที่สุดแล้ว มึงแดก คือแบบกูให้เวลามึงเยอะเกินไปไหม แบบ
เออ
กูให้เวลามึงเยอะเกินไป จริงๆกูสามารถฆ่ามึงได้เลยไป เล่นอะไรดี
อืม
บิววะบิวไม่เอาคนเล่นเยอะไอ้สัส เจียเปิลอะไอ้ตรงแอปเปิลทองแต่อยู่ข้างบนข้างถังลาวาเข้าถังลาวา ปะเชิงวะ
อืม แม่งเล่นแบบจะตัดต่อได้ไหมน่ะ
คือกูไม่ได้อัดเนี่ยอันนี้คือกูไม่ได้อัดอันนี้กูเล่นหลังไมค์ไงเข้าใจปะ
อันนั้นกูอัดอยู่
มึงจะไม่กินแอปเปิลเลยเหรอ
กี่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค มึงอาจจะ
อัดกูอัดตั้งนานแล้วเอาไหม
ตี โอ้เจ็บ เอาไหมเอาไหมปะ เอายังเอายังนี่คือเอายัง
นี่คือแบบแต่ละคนนี่ต่างอัดต่างอัด
เอาไปดิ ไม่ได้ กูไม่ต่างอัดเนี่ยปัญหาคือกูไม่อัดเลยคือมึงจะเอากูยัง โอเค กินได้กินไปมีปัญหา
กิน โอ้ยเกาะกูดีแล้วกูใช้เลยไม่หมดกูก็เลยรู้ แต่ก่อนที่กูหลบอย่างเดียวใช่ไหมนะ
เฮ้ย มึงเล่นไอ้นี่ปะเรียกว่าอะไรวะ Discord อะเห็นมึงส่งน่ารำคาญมากเลย
เล่น
กูก็เล่นเนี่ย
Discord ไม่ชอบส่งอะไรน่ารำคาญมา
นั่นแหละ กูนี่ปิดการแจ้งเตือนของเราละ
โดยเฉพาะ ดิส48กู ส่งรูปพี่อะไรมาก็ไม่รู้
ไอ้กูไม่เข้าใจเว้ยคือแบบ กู19 11กู
อ่ะพอแค่นี้เถอะ
ใส่ ยังไม่ต้องจบไม่ต้องจบเลยคือกู ฝากไปบอกแอดมินด้วยคือ11กู19ขึ้นนี่คือกูเล่นไม่ได้ใช่ปะเออมึงฝากบอกหน่อยนะเว้ยมึงถ้ามึงอัดคลิปเนี่ย <coughs> มึงอยู่นะ
อยู่นี่
อ่ะยังอยู่ใช่ปะเออ อยากคือแบบ
เป็น
กู19ไม่ได้สัสเออนะคือวิเลจไว้ เราดิบับรูปดาบเพชรอะเออดาบเพชร
โอ้ โห
ช่วยบอกเจ้าของเซิร์ฟด้วยนะคือแบบ
ของเซิร์ฟแม่งเฮีย
คือแบบกู PVP เกิน20ไม่ได้หรอเอานะ มึงให้เกียรติ resource pack กูด้วยนะกูนึกว่าไอ้เหี้ยกูเป็นดราก้อนบอลละทำอะไรอะ
ทำแล้วก็ได้ไม่รู้ดิ
มึงปลาไปไหนอะ
ไม่รู้
กูไม่เห็นนะเว้ย
ปาไปไหนกูก็ไม่รู้
มึงเอาไปไปไหนวะ มึงปลาไปไปมากูจะให้มึงปลาให้หมดเลยอะกูวิ่งรออะเอาดิ ปลาดิ ปลาดิ เอาไม่ปลาไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไร ไปหรอกไม่ต้องไปหรอก ไปหรอกจะไปก็ได้นะ
แม่งยากันไฟกูหมด what the fuck
กูก็ได้หมดอะเออบอกเลยว่า มึงซื้อรับไหนก็ได้เอา combo ไหม combo ตาสุดท้ายครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวตัดต่อไม่ได้ใช่ไหม
เออแต่ไม่ต้องตัดเอาสดเลยแหละเออสดจริง
โอ้ อยากตัดต่ออยากใส่อินโทน
ได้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 เออตัดจะตัดอะ combo อะ
ใช่มึงไหมน่ะคอมโบ CPU อะไรน่ะ
CBS ปัญญาอ่อน อ่านชื่อ
ก็เหี้ยวางลาวาทำไมวางลาวาทำไม เอาลาวามา ไป จึ๊บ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 
อยู่
เนี่ยอยากจะไปบอกนะมึงสร้างมาทำไมฮะ
คือมึงบอกเซิร์ฟก็ว่าให้มึงเอา
โอ้ยคอมโบมึงแรงเกินไอสัตว์
มึงไม่ได้กินแอปเปิ้ล
กู
ว่ากู
อ่ะ
กูออกมาแล้วแม่ง
สำหรับ
กูแบบ
จะจบไหม
ไม่ขนาดกูเล่นกับมึงยังไม่จบยังไม่จบอีกตานึง มีเวลาลงเยอะ
กูเล่นกับใครวะน่ะ
กู
กูกดแบบ
เองอ่ะ กูลงเอง
อ๋อโน แบบกินแอปเปิ้ลสุด
อ่ะตาสุดท้ายมึงไปตัดต่อ
มันเอาไว้ทำเพื่ออะไรวะ น่ะนั่นก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรหรอก
มึงกินแอปเปิ้ลเนี่ย จะแต่งอ่ะ กินไปอีกทีนึงแอปเปิ้ลทองอ่ะแอปเปิ้ลทองที่มันมี64ลูกอ่ะไม่ใช่กิน6ลูกอ่ะ
อ๋อ
แต่มึงจะสู้
โอ้ยคอมโบมึงก็แรงเกินไอ้เหี้ยแอปเปิลทองกูแม่งเกือบหายสัส
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูจะปรับให้ CPS กูแบบน้อยลงเอา normal click โอเคป่ะ ไปครับ อ่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งดิโอ้โหมึงก็ใจร้อนเนี่ยเอากูกินแอปเปิ้ลอ่ะนี่คือ
เอ้า
normal click ของกูอ่ะ เดี๋ยว normal ของมึง เล่นไป
อันนี้มัน normal kick เหรอวะนะ
นี่ normal อันนี้ normal อันนี้ normal กู
normal คือ normal กูนี่คือตีแบบ ไม่ได้แรงมากเลยนะนะนี่คือมึงแรงแบบ
ธรรมดา
โอ้ยเหี้ย
ธรรมดามึงแป๊บนึงแป๊บนึงมึงฟังเสียงดีๆนะเว้ยมึงฟังเสียงไอ้นี่กูดีๆนะเว้ยแป๊บนึง มึงดู CPS กูนะเว้ยนี่คือ มึงฟังเสียงกูดีๆนะ กินแอปเปิ้ล มา
กูจะเอาโปรมาเล่นดีไหมน่ะ น่ะกูตีแบบจะตีเหมือนมึงอ่ะแต่มันก็ตีไม่ได้ นี่กูตีดีสุดแล้วนะ โอ้ย
พูดออก
นี่กู combo ดีสุดแล้วมั้ยเนี่ย น่ะกูขึ้น combo กูเนี่ยขึ้น โอ้ยมึงจะตีกูข้ามแผ่นดินหรือไงเนี่ย
จะให้กู butterfly ไปแล้วแต่ butterfly กูหายเลยวันนี้จะตายแบบ
ไม่เอา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับครับ
ตาย บ๊ายบายเพื่อน